5 สาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้เกิดสิว พฤติกรรมที่ทำให้เกิดสิวมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับการกินสำคัญนะ เพราะว่าเด็กในปัจจุบันก็จะกินอะไรชานมไข่มุกกินนม โดยเฉพาะพวกผลิตภัณฑ์นมวัวที่มีรสหวานหรือว่าช็อกโกแลตซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาลสูงหรือว่า glycemic index สูงจะทำให้เกิดสิวง่ายนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบกินหวานต้องลดลงนะอย่างที่ 2 ความเครียดก็จะมีเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลก็จะไปกระตุ้นเรื่องของต่อมไขมัน เป็นสาเหตุของการเกิดสิวให้มีการทำงานมากขึ้น หน้าก็จะมันเยอะขึ้นและเป็นสิวมากขึ้นนั่นเอง อย่างที่ 3 พฤติกรรมการแกะเกาเป็นสิวขึ้นมาแล้วตอนแรกเนี่ยไม่ได้อุดตันไม่ได้อักเสบนะ แต่ไปแกะไปเกาจนมันอักเสบกว่าเดิม อย่างที่4นะครับก็เป็นพฤติกรรมเรื่องของการล้างหน้า บางคนก็ไม่ล้างหน้าเลย หรือว่าล้างวันละครั้งเหงื่อออกเยอะก็ไม่ยอมล้างหน้า มันก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดเรื่องของการอุดตันบริเวณรูขุมขนทำให้เกิดสิวขึ้นมา หรือบางคนเป็นสิวเข้าใจว่าต้องยิ่งล้างหน้าให้บ่อยๆ หน้าก็ยิ่งแห้งยิ่งอักเสบล้างให้พอดีคือล้างแค่วันละ2รอบพอนะครับอย่างสุดท้ายนะครับที่แบบเด็กวัยเรียนหรือวัยมหาลัยต้องเจอนะครับก็คือเรื่องของการนอนน้อยไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบเหนื่อยเนาะแล้วสิวก็เห่อใช่ไหมซึ่งรู้ไหมว่าการที่เรานอนไม่พอมันก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนเกิดการกระตุ้นต่อมไขมันทำงานมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้เกิดเรื่องของสิวมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยควรนอนให้ได้อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงหากใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยที่อยากถามหมอในเรื่องอื่นๆได้หมดทุกเรื่องเลยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยและนี่ก็คือ